วัดทักษิณวารีสิริสุขเป็นวัดราชอยู่ห่างจากจังหวัดสุรินทร์ไปทางทิศตะวันออกถนนสายสุรินทร์สังขะกิโลเมตรที่ ยี่สิบหก ที่ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ที่สอง ชุมชนลำดวนทักษิณถนนลำดวนกระเทียมตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เขตวิสุงคามสีมา สิบแปด เมตร ยาว สามสิบหก เมตร เขตที่ตั้งและอาณาเขตของวัด ที่ดินของวัดมีเนื้อที่เก้าไร่สองงานทิศเหนือประมาณสองเส้นมีพื้นที่ติดต่อกับชุมชนคุ้มตะบองเพชรทิศใต้ประมาณสามเส้นห้าวามีพื้นที่ติดต่อกับชุมชนคุ้มตะเปาะ ทิศตะวันออกประมาณสองเส้นหนึ่งวามีพื้นที่ติดต่อกับถนนสาธารณะ ทิศตะวันตกประมาณสองเส้นมีพื้นที่ติดต่อกับชุมชนคุ้มตะเปาะ มีที่ธรณีสงฆ์ เป็นที่สำหรับสร้างฌาปนสถานทางทิศตะวันออกอีกประมาณสี่ไร่ ปัจจุบันวัดทักษิณวารีสิริสุขตั้งอยู่ระหว่างชุมชนลำดวนหมู่ที่หนึ่งชุมชนลำดวนหมู่ที่สองและชุมชนจันหอมหมู่ที่สิบ อาณาเขตโดยรอบของวัดมีกำแพงรอบ บริเวณเป็นกำแพงที่มั่นคงแข็งแรงซึ่งสร้างขึ้นด้วยศรัทธาของประชาชนบ้านลำดวนและประชาชนทั่วไป ภายในบริเวณวัดมีความร่มรื่นสงบเย็นด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และมีสถานที่ที่สำหรับจัดพิธีกรรมและประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆ